สวัสดีครับผมบอล Deepbreaker คลิปนี้ไม่มี อี พี นะครับฟังกันเพลินๆไป ขอบ่นหน่อยวันที่สิบสี่กรกฎาคมเมื่อวานพิธาแห้ว อกหักจากนายก รู้อยู่แล้วแหละ <coughs> ผมก็เข้าไปในกลุ่มด้อมส้มอ่ามีแดงคุยด้วย ก็เปิดใจกับแอดมินนะว่าผมไม่ใช่พวกคุณ ขอคุยด้วย ก็คุยผมจะฟังกันส่วนใหญ่แหละผมก็ขอพอถึงถึงคิวผมเนี่ย ผมก็อธิบายเรื่อง ก้าวไกลเนี่ยเขาไม่ถอยหรอก เพราะเขาสนับสนุนหรือว่า ให้ความสำคัญกับม็อบเนี่ยมานานแล้วหลายปีแล้วโอ้โหเท่านั้นแหละแอดมินเบรกเลย ไม่ได้ไม่ได้คุณพูดอย่างเงี้ยคุณต้องมีหลักฐานนะไปกล่าวหาเขาอยู่เบื้องหลัง ผมไม่ได้ใช้คำว่าเบื้องหลังผมอธิบายตามความจริง อ่ะ ก็หยุดผมไม่พูดแล้วอ่ะคนอื่นพูดมั่ง ก็ผ่านไปนี่โดนเบรกครั้งที่หนึ่งอะนะ ครั้งที่สอง ก็คุยเรื่องมหนึ่งสอง มันต้องแก้นะต้องดันให้สุด มันแก้ได้จริงไหมแดงแดงก็ทะเลาะกับส้มส้มทะเลาะกับแดงก็มี แล้วแดงนี่หนักเลยนะบอกว่ามหนึ่งสองเนี่ยเป็นวัฒกรรม วัฒกรรมสกัดกั้นฝั่งประชาธิปไตยโอ้โห ผมไม่ไหวแล้วอันนี้ก็บอกต้องแก้มันจะดีขึ้นโอ้โหไม่ไหวแล้วผมขอพูดหน่อยเด้อ เพราะผมจะบอกว่าพอผมพูด นิดเดียว ประชาธิปไตยนะมหนึ่งสอง กฎหมายง่ายๆมีไม่กี่บรรทัดมันไม่ต้องแก้มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เท่านั้นแหละโดนเบรกอีกแอดมิน บอกเขารู้แล้วเขารู้แล้วคุณดีฟคุณไม่ต้องพูดแล้วเขารู้อะไรอ่ะเมื่อกี้ความเห็นมันผิดหมดเลยอ่ะ ในห้องอ่ะ แล้วคุณมาเบรกผมอ่ะ ซึ่งผมจะอธิบายความจริงคุณก็ไม่ฟัง แล้วคุณก็บอกตัวเองเป็นฝั่งประชาธิปไตย เนี่ยคือเผด็จการ คือพฤติกรรมพวกคุณเนี่ย มันยิ่งกว่าเผด็จการอีกผมจะบอกให้ผมเนี่ย ก็ออกมาเลยนะผมไม่จำชื่อห้องด้วยมีคนดูสามร้อยกว่าคนคนติดตามเขาเยอะเลยแหละก็ด้อมส้มมาแหละ นะถ้าคุณฟังคลิปนี้นะ คุณคือเผด็จการไม่ใช่นักประชาธิปไตย และคุณที่คุยในห้องนั้นน่ะ ก็คือลัทธิ ลัทธิความเชื่อ ของพรรคการเมืองคุณออกตัวแรงยิ่งกว่าพนักงานบริษัทพรรคการเมืองเขาอีก ลัทธิคืออะไรใครแตะพรรคการเมืองคุณก็ไม่ได้ มันตลกนะครับผมฝากหน่อยนะ เอาแค่นี้ ขอระบายนิดเดียวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แค่นั้นแหละบ๊ายบาย เหนื่อย